สวัสดีครับตู่เชียงใหม่นะครับ ส่งงานนะครับตัวนี้เป็นเครื่องอเนกประสงค์ จี สองร้อย นะครับ ตัวนี้อย่างแจ่มเลยนะครับ จี เอ็กซ์ สองร้อย นะครับ พูดผิด ตัวนี้เป็น หกจุดห้า แรงนะครับ ตัวนี้จะส่งไปจังหวัดปทุมธานีนะครับอำเภอเมืองนะครับ ตัวนี้ตัวที่โพสต์วันก่อนนะครับ ถ้าลูกค้ามั่นใจในฝีมือทางเรานะครับ โอนมาก่อนนะครับ เราโพสต์ไว้นะครับ ให้ลูกค้าโอนมาเดี๋ยวเราจะล้างนะครับ ดูนะครับ ดูโดยรอบอย่างสวยนะครับ ตัวนี้พร้อมรับประกันนะครับ ตัวนี้ลูกค้าคุณบัญชาบุญเกิดนะครับ โอนเงินก่อน สี่พันห้าร้อย บาทนะครับ ทางเราจัดให้นะครับ เดี๋ยวมาฟังเสียงนะครับ ก่อนการจัดส่งนะครับ สวยไม่พอต้องเครื่องดีด้วยนะครับ ตัวนี้คาบูแท้คาบูเดิม นะ ไม่มีควันเลยนะครับ หัวเทียนแห้งใสกิ๊บนะครับ ตัวนี้นะครับในการขนส่งเหมือนทุกครั้งเลยนะครับ ทางเราจะเอาน้ำมันเครื่องและน้ำมันเบนซินออกทั้งหมดนะครับ แล้วจะแถมไปให้หนึ่งกระป๋องนะครับ ลูกค้า รอรับสินค้าได้เลยนะครับ ตัวนี้ตัวแท้นะครับ จะปั๊มตัวนูนรหัสเลขเครื่องตรงนะครับ จี เอ็กซ์ สองร้อย ใต้ถังนะครับนะ รอรับสินค้าได้เลยนะครับ คุณ บัญชาบุญเกิดนะครับ ตำบลบางคูวัดอำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานีรอรับสินค้าได้เลยนะครับสวัสดีครับ